สวัสดีครับเพื่อนๆและเราแฟนคลับ Ohmykid วันนี้เรากลับมาพร้อมของเล่นจาก Paw Patrol การ์ตูนยอดฮิตของเราเด็กๆ ที่เพิ่งมีภาค The Movie ไปนี่วันนี้เรามาพร้อมกับตัวพระเอกที่เป็นคู่หูของไรเดอร์ก็คือเชสนะครับเชสก็คือหัวหน้าทีมของหมากู้ภัยที่ทุกคนถ้าเป็นเด็กๆ ตอนนี้ใครดูรู้จัก Paw Patrol ต้องรู้จักเชสแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาคือเหมือนกับเป็นตัวเอกเลยเป็นคู่ใจไรเดอร์นี่เพราะว่าเขาขี่รถนะครับเป็นรูปแบบเหมือนรถตำรวจนะครับ police car แล้วก็ในเซตของเขาเนาะนอกจากตัวเชสครับก็ยังมีเอเวอเรสต์ที่เป็นหมาขี่รถอยู่ในหิมะนะครับเหมือน snowmobile เร็กนี่จะเป็นภาคที่อยู่ในไดโนเสาร์ มาแชร์เป็นรถดับเพลิงร็อกกี้เป็นรถรีไซเคิลรับเบิลเป็นรถก่อสร้างนี่ไรเดอร์นะครับก็คือหัวหน้าทีมนะเป็นเด็กหนุ่มหัวหน้าทีมสกายขี่เฮลิคอปเตอร์แทร็กเกอร์ก็เป็นหมานักผจญภัย แล้วก็ซูมาเป็นการช่วยเหลือทางน้ำนะครับแต่ของเราวันนี้เป็นเชสตัวเอกนี่ดูรายละเอียดของหน้านะครับ อันนี้ เหมือนในการ์ตูนเป๊ะเลยนะนี่ Paw Patrol Nickelodeon นะครับรายละเอียดเป๊ะมากคอหมุนได้แบบนี้ แต่จะติดตรงนี้เพราะจมูกเขายาวนะครับ ก็ติดนิดนึงดูนะครับ แต่ว่าเรื่องการลงสีเนี่ยดูโลโก้ Paw Patrol เส้นหมวกไม่มีเลอะเลยนะ ตาแววตาต่างๆ นี่คือแบบ สุดยอดมาก เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีการผลิตของเล่นที่ดีมากนะครับ ดูสัญลักษณ์ตรงนี้ นี่ยศต่างๆนะครับ มีพร้อมเลยแล้วก็ โลโก้สำคัญคือนี่โลโก้ทีมเชสกู้ภัย ไม่เลอะนะ สีสวยมากแล้วก็มาดูตัวรถ ตัวรถนะครับเชสจะเป็นรถคล้ายๆ police car นี่เบอร์2นะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ด้วยนี่หมายเลข 2 รายละเอียดลูกน็อตต่างๆ ตัวหมุดต่างๆ ครบนี่เส้นนี้ลึกเลยนะครับแต่ไม่มีลานนะซีรีส์นี้ไม่มีลานนะครับ ดูด้านล่างก็ปิดทึบนะนี่ลงสีเงินมาเรียบร้อย ข้างหน้ามีโลโก้เหมือนกันแบบนี้นี่เอามาเชสขึ้นไปยืนได้แบบนี้ นะครับกล่องด้านหน้าก็ยังเป็นรูปเชสเลย นี่นะครับ ก็อันนี้ถือว่าซื้อมาแล้วงานดีใช้ได้ตรงปกนะ ตัวรถต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเราไปซื้อในห้างก็อาจจะแพงนิดนึง แต่ถ้าเกิดเราซื้อทางออนไลน์นะครับ ใช้โปรโมชั่นต่างๆ ก็จะคุ้มค่าเนาะวันนี้มารีวิวให้ดูกัน แล้วก็ใครสนใจเนี่ยก็ไปหาซื้อหาทาง Lazada Shopee ได้คุ้มค่านะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะ ขอบคุณครับ